แก่แล้วไม่มีใครถามว่าไหวไหม มีคำถามง่ายๆ ที่คนแก่แทบไม่ได้ยินอีกแล้ว คำถามนั้นคือ ไหวไหม ไม่ใช่คำถามใหญ่ ไม่ต้องการคำตอบยาว แค่ถามเพื่อรับรู้ว่าเรายังเป็นมนุษย์คนหนึ่ง เมื่อก่อนเราเป็นคนถามคนอื่นว่าไหวไหม ถามลูก ถามคนรอบตัว ถามเพื่อประคอง แต่พออายุมากขึ้น ไม่มีใครถามเราบ้าง ไม่ใช่เพราะไม่มีใครรัก แต่เพราะทุกคนคิดว่า ผู้ใหญ่ต้องไหวอยู่แล้ว คนแก่จึงกลายเป็นคนที่ถูกคาดหวังให้เข้มแข็ง ทั้งที่แรงไม่ได้เหลือเหมือนเดิม เราปวดแต่ไม่พูด เราเหนื่อยแต่ไม่บอก เพราะกลัวจะดูอ่อนแอ จะดูน่าสงสาร หรือจะกลายเป็นภาระ เราจึงพยักหน้า ทั้งที่ใจไม่ไหวคำว่าไหวกลายเป็นหน้ากากของวัยชรา ทุกคนเห็นว่าเรายังอยู่ ยังเดิน ยังกิน ก็คิดว่าเรายังไหว แต่ไม่มีใครเห็นใจที่ค่อยๆเหนื่อย ใจที่ค่อยๆแคบ ใจที่ค่อยๆถอย นี่คือปัญหาของคนแก่ ไม่ใช่การไม่มีคน แต่คือการไม่มีใครถาม และการไม่มีใครถามนานๆ จะทำให้เราสรุปกับตัวเองว่า ความรู้สึกของเราไม่สำคัญ เราจึงหยุดเล่า หยุดบอก หยุดหวัง เพราะคิดว่าถึงพูดไป ก็คงไม่มีใครมีเวลาฟัง แต่ความจริงคือคนแก่ไม่ต้องการให้ใครแก้ปัญหา ไม่ต้องการคำแนะนำ ต้องการแค่มีใครสักคนรับฟัง โดยไม่รีบ ไม่ตัดบท ไม่เปลี่ยนเรื่อง แค่ได้พูดว่า วันนี้ไม่ไหว โดยไม่รู้สึกผิด แต่โลกไม่ค่อยเปิดพื้นที่ ให้คำว่า ไม่ไหวของคนแก่ เพราะสังคมสอนว่า คนแก่ต้องอดทน ต้องเข้าใจ ต้องไม่เรียกร้อง จนสุดท้าย คนแก่ก็อดทนเก่ง เก่งจนลืมถามใจตัวเอง ถ้าวันนี้ไม่มีใครถามว่าไหวไหม อย่าเพิ่งคิดว่าคุณไม่สำคัญ บางครั้งคนอื่นแค่ไม่รู้ว่าควรถามยังไง และถ้าไม่มีใครถาม คุณยังถามตัวเองได้ ถามด้วยความอ่อนโยน ไม่ใช่ด้วยการกดดัน บอกตัวเองว่า วันนี้ฉันไม่ต้องไหวทุกเรื่องก็ได้ การยอมรับว่าไม่ไหว ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ มันคือความซื่อสัตย์กับใจ และคนที่ซื่อสัตย์กับใจ จะไม่พังจากข้างใน ชีวิตบั้นปลายไม่ควรต้องแบกทุกอย่างเงียบๆ แม้ไม่มีใครถาม ขอให้คุณรู้ว่า ความเหนื่อยของคุณมีตัวตน ความรู้สึกของคุณมีค่า และคุณไม่จำเป็นต้องไหวเพื่อจะคู่ควรกับการมีชีวิตอยู่